สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้เราเรียนการแจกแจงของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องไป สาม แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือ Uniform Uniform ก็คือความน่าจะเป็นของแต่ละจุดเนี่ยมีค่าเท่ากันทุกๆจุดเลย เพราะฉะนั้นถ้าตัวแปรสุ่มมีค่าทั้งหมด k จุด ความน่าจะเป็นของแต่ละจุดก็คือ หนึ่ง ส่วน k แบบที่สองเนี่ยก็คือการแจกแจงเบอร์นูลีแล้วก็ไบโนเมียล โดยที่เบอร์นูลีเนี่ยคือทดลอง หนึ่ง ครั้ง มีโอกาสเป็นไปได้ สอง แบบก็คือ success กับ fail นะคะ ไบโนเมียลหรือว่าทวินามเนี่ยก็คือเบอร์นูลีนั่นแหละ n ครั้ง ในแต่ละครั้งเนี่ยก็มี success มี failure ทดลองไปทั้งหมด n ครั้ง การทดลองแต่ละครั้งเป็นอิสระต่อกัน นั่นก็คือ ไบโนเมียลนะคะ ตัวถัดมาก็คือเรขาคณิตหรือว่าตัว geometric ตัวนั้นเนี่ยก็คือเบอร์นูลีอีกเหมือนกันค่ะ เป็นการทดลองเบอร์นูลีทั้งหมด เป็นการทดลองเบอร์นูลีไปเรื่อยๆ แต่ละครั้งอิสระต่อกัน และตัวแปรสุ่มที่สนใจก็คือจำนวนครั้งที่ทดลองจนกว่าจะเกิดความสำเร็จเป็นครั้งแรก สังเกตว่าทั้ง สามสี่ ตัวที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นตัวแปรสุ่มที่ในการทดลองแต่ละครั้งจะต้องเป็นอิสระต่อกัน แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ การแจกแจง Hypergeometric การทดลองแต่ละครั้งเนี่ยจะมีความไม่อิสระต่อกันค่ะ ก่อนจะดูความหมายลองดู สอง ตัวอย่างนี้ก่อนนะคะ ให้ x ค่ะ แทนจำนวนผลสำเร็จจากการทดลองที่ไม่เป็นอิสระต่อกัน โดยความคำว่าไม่เป็นอิสระต่อกันในที่นี้เนี่ยยกตัวอย่างเช่น ห้องเรียนหนึ่งนะคะ มีนักเรียนชาย สิบ คน นักเรียนหญิง แปด คน สุ่มเลือกตัวแทนออกมาพร้อมกัน หก คน แน่นอนว่าเวลาเราสุ่มเลือกคนออกมาเนี่ย เราไม่มีการใส่กลับคืนแน่นอน เพราะฉะนั้นสมมติว่าครั้งแรกสุ่มออกมาแล้วได้ผู้หญิง แปลว่าครั้งที่สองที่สุ่มเนี่ย โอกาสที่จะได้ผู้หญิงก็จะเปลี่ยนไป จากเดิมเนี่ยก็คือ หนึ่งในแปด เพราะว่ามี หนึ่ง คน ครั้งที่สองเนี่ยก็จะเหลือแค่ หนึ่งในเจ็ด แล้ว นี่ก็คือการทดลองที่การหยิบแต่ละครั้งเนี่ยไม่เป็นอิสระต่อกัน หรือพูดง่ายๆว่าถ้ามีลูกบอลหยิบออกมาแล้วไม่ใส่คืนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ x แทนจำนวนนักเรียนชายที่ได้ ความน่าจะเป็นของ x เท่ากับ สี่ เนี่ยก็คือในผู้ชาย สิบ คนเลือกมา สี่ คน ผู้หญิง แปด คนเลือกมาอีก สอง คนเพื่อให้ครบ หก คน หารด้วยนักเรียนทั้งหมด สิบแปด คนเลือกมา หก คน เช่นเดียวกันกับตัวอย่างที่สอง ก็คือตัวอย่างที่มีสินค้าทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น มีสินค้าที่ชำรุดปนอยู่ หก ชิ้น และเลือกมาตรวจ สาม ชิ้น แน่นอนเลือกมาตรวจก็ไม่ใส่คืนนะคะ ให้ x แทนจำนวนสินค้าชำรุดที่ได้ เพราะฉะนั้นชำรุด หก ความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ สอง ก็คือ หก เลือก สอง ชำรุด หก เลือกมา สอง ที่เหลืออีก สิบสี่ เลือกมา หนึ่ง เพราะต้องการ สาม ชิ้น หารด้วย ยี่สิบ เลือก สาม ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือตัวอย่างของเอ่อการทดลองที่ไม่เป็นอิสระต่อกัน มีผลลัพธ์สองแบบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ success กับ fail ถ้าสนใจนักเรียนชาย การเลือกได้นักเรียนชายก็คือ success การเลือกได้นักเรียนหญิงก็คือ fail หรือว่าข้อสองเนี่ยสนใจสินค้าที่เสีย success ก็คือสินค้าชำรุดนั่นเอง fail ก็คือสินค้าที่ไม่ชำรุด ทีนี้มาดูลักษณะทั่วๆไปของการทดลอง Hypergeometric นะคะ ก็คือเรามีของอยู่ทั้งหมด n ชิ้น เราแบ่งของ n ชิ้นเนี่ยออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะ มีของทั้งหมด n ชิ้น แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่ชื่อว่าสำเร็จ และกลุ่มที่ชื่อว่าไม่สำเร็จ สมมุติว่าในกลุ่มที่สำเร็จเนี่ยมีอยู่ k รายการค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ไม่สำเร็จก็คือกลุ่มที่เหลือก็จะเป็น n ลบ k ทำการทดลองหยิบสิ่งของเนี่ยออกมาพร้อมกัน n รายการ หรือจะพูดง่ายๆว่าหยิบแบบไม่ใส่คืนนั่นเอง หยิบของออกมา n รายการแบบไม่ใส่คืนนะคะ ในบรรดาของทั้งหมดนี่แหละ เราหยิบออกมา n ชิ้น ให้ตัวแปรสุ่ม x เนี่ยแทนจำนวนรายการสำเร็จที่เราหยิบออกมาได้ เพราะฉะนั้นค่า x เนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง ถ้าดูจากสูตรนี้อาจจะมีความยุ่งยากพอสมควร ลองดูตัวอย่างตรงนี้สักนิดนึงนะคะ สมมุติว่าเราหยิบ n เท่ากับ หก ในบรรดาของที่มีของที่ถูกเรียกว่าสำเร็จ สิบ ชิ้น และของที่ไม่สำเร็จอีก หก ชิ้น ถ้าเราหยิบของออกมา หก ชิ้น x จะเป็นอะไรได้บ้าง ถ้า x แทนจำนวนรายการที่สำเร็จ หยิบ หก ชิ้น มีโอกาสไหมคะที่จะเจอเหตุการณ์ที่ไม่สำเร็จเลย มีโอกาสเป็นไปได้ นั่นก็คือหยิบได้เฉพาะฝั่งนี้ แล้วก็เป็น หนึ่ง ก็ได้ เป็น สอง ก็ได้ ไปจนถึงเป็น หก เพราะว่าเราหยิบทั้งหมด หก ชิ้น ถูกไหมคะ ต่อไปถ้าสมมติว่าพิจารณา n เท่ากับ สิบสอง แปลว่า x เป็นอะไรได้บ้าง หยิบ สิบสอง ชิ้น ถ้าอย่างน้อยที่สุดเลยก็คือหยิบได้ไม่สำเร็จทั้งหมด หก ชิ้น ก็จะต้องหยิบได้สำเร็จ หก ชิ้น เจ็ด ชิ้นไปเรื่อยๆ จนถึงแค่ สิบ เพราะว่าของสำเร็จมีแค่ สิบ ชิ้น นี่ก็คือตัวที่บอกขอบเขตของค่า x ทั้งหมดที่เป็นไปได้นั่นเอง ถ้าจำตรงนี้ไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องตกใจ เราสามารถพิจารณาได้จาก common sense เลยว่าของดีมีอยู่กี่ชิ้น ของไม่ดีมีอยู่กี่ชิ้นนะคะ ต่อไปลองมาดูบทนิยามแล้วก็ตัวฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม hypergeometric กันบ้างค่ะ ให้ตัวแปรสุ่ม x นะคะ แทนจำนวนรายการที่เป็นความสำเร็จ มีของอยู่ทั้งหมด n ชิ้น เป็นกลุ่ม success อยู่ k ชิ้นนะคะ หยิบออกมาแบบไม่ใส่คืน ทั้งหมด n รายการ เราจะใช้สัญลักษณ์แทนตัวแปรสุ่ม x ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว h ก็คือ hypergeometric ตรงนี้นะคะ พารามิเตอร์มี สาม ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือจำนวนของทั้งหมด ตัวที่สองคือจำนวนของที่หยิบออกมาที่สุ่มออกมา ตัวสุดท้ายคือจำนวนของที่ถือว่าเป็นกลุ่มของความสำเร็จนะคะ ด้วยพารามิเตอร์แบบนี้เนี่ยเราจะได้ว่าความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ x หรือว่าตัวฟังก์ชันความน่าจะเป็นนั่นเองนะคะ ก็คือในกลุ่มสำเร็จใช่ไหมคะ หยิบมา x ชิ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เหลือ n ลบ k เนี่ยก็ต้องหยิบ n ลบ x เพราะหยิบทั้งหมด n ชิ้น หารด้วยของทั้งหมด n ใหญ่เลือกมาแค่ n เล็กนะคะ เมื่อ x แทนตรงนี้ ตอนทำโจทย์ตรงนี้เนี่ยสามารถเขียนออกมาได้โดยไม่ต้องท่องสูตรเนาะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันค่ะ ทีนี้ถ้า x มีการแจกแจงแบบ hypergeometric parameter n ใหญ่ n เล็ก k เราจะได้ว่าค่าคาดคะเนของตัวแปรสุ่มเนี่ยจะเป็น n คูณ k ใหญ่หาร n ใหญ่นะคะ ส่วนตัวความแปรปรวนเนี่ยจะมีความยุ่งยากซับซ้อนพอสมควรก็คือสูตรนี้นั่นเอง ซึ่งตอนที่เราใช้งานจริงๆเนี่ย ภายใต้เงื่อนไขเหมาะๆ แทนที่เราจะคำนวณตัวนี้ตรงๆ เราจะมีตัวช่วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงตอนท้ายนะคะ โอเค ลองดูตัวอย่างนี้กัน มีพลุสีอยู่กล่องหนึ่งค่ะ มีอยู่ทั้งหมด สิบ ชิ้น เป็นสีเหลือง สาม ชิ้นค่ะ นอกจากนั้นเป็นสีม่วง เราจะสุ่มเลือกพลุมา สี่ อัน แล้วก็ยิง วิธีการพิจารณาว่าตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เป็นการทดลองที่อิสระต่อกันหรือไม่ สมมุติว่าเราหยิบเลือกหยิบพลุมา หนึ่ง อัน ตอนที่เราจะไปหยิบอันที่สองเนี่ย สมมุติว่าอันแรกได้สีเหลือง ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้สีเหลืองในครั้งที่สองมันจะเปลี่ยนไปแล้ว แปลว่าผลลัพธ์ของครั้งแรกเนี่ยส่งผลต่อผลลัพธ์ครั้งที่สอง แบบนี้ค่ะ ที่เรียกว่าเป็นการทดลองแบบไม่อิสระต่อกัน เพราะฉะนั้นก็จะนึกถึง Hypergeometric ก่อนเลย แล้วก็เหตุการณ์มีสองแบบก็คือเหลืองกับม่วง เดี๋ยวเนี่ยอันนึงก็จะเป็น success อันนึงก็จะเป็น fail นะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่ทั้งสี่อันเป็นสีม่วง อย่างมากสองอันเป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าในกรณีนี้สินค้าทั้งหมดหรือว่าของทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ชิ้น แล้วเราก็สุ่มออกมา สี่ ชิ้น ประกอบไปด้วย ใน สิบ ชิ้นเนี่ยประกอบไปด้วยเหลือง สาม แล้วก็ม่วง เจ็ด ก่อนที่จะกำหนด success failure เนี่ยเราจะมาดูว่าเราอยากหาอะไรบ้าง สมมุติว่าเราให้ x แทนจำนวนพลุสีม่วง สมมุติว่าเราให้เป็นสีม่วง เราก็จะหาข้อหนึ่งได้ แต่ตอนไปหาข้อสองเนี่ยเราต้องให้ x ใหม่ใช่ไหมคะ เป็นสีเหลือง ซึ่งมีความซ้ำซ้อนแล้วก็ต้องทำถึงสองครั้ง ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนให้ x เนี่ยแทนจำนวนพลุสีเหลือง เพราะฉะนั้นตอนทำข้อหนึ่งเนี่ยก็คือสี่อันเป็นสีม่วงก็เท่ากับสีเหลืองเป็นศูนย์อันนั่นเอง อ่า ถ้าตั้ง x เป็นอย่างนี้ก็จะทำให้เราทำโจทย์ได้ง่ายขึ้น ดังนั้นเราก็จะได้ว่า x เนี่ยเป็นตัวแปรสุ่ม hypergeometric parameter คือจำนวนของทั้งหมด สิบ ชิ้น สุ่มมา สี่ ชิ้น เป็นกลุ่ม success ก็คือกลุ่มสีเหลือง สาม ชิ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาบอกว่า อ่ะ ก่อนจะไปดูข้อหนึ่งมาดูว่าค่า x เนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง เราสุ่มมาสี่ชิ้น อยากได้สีเหลือง แปลว่าเป็นศูนย์ได้ไหม เป็นศูนย์แปลว่าไปหยิบได้สีม่วงสี่ชิ้นเลย เป็นไปได้ เพราะว่าม่วงมีถึงเจ็ดชิ้นด้วยกัน เป็นศูนย์ได้ หนึ่งได้ สองได้ ไปจบที่ไหน ไปจบที่มีเหลืองแค่สาม ไปจบที่สี่ไม่ได้นะคะ เพราะมีสีเหลืองแค่สาม เพราะฉะนั้นจบที่สาม โอเค นี่คือวิธีการพิจารณาค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x เนาะ ข้อหนึ่งค่ะ ความน่าจะเป็นที่ทั้งสี่อันเป็นสีม่วง แปลว่า x เท่ากับศูนย์ นี้มาดูกันว่าจะหาความน่าจะเป็นยังไง สมมุติว่าจำตัว h x เมื่อกี้ไม่ได้ละ จำฟังก์ชันความน่าจะเป็นไม่ได้ละ เราก็มาพิจารณาตรงๆกันเลยค่ะ สี่อันเป็นสีม่วง แปลว่าไม่ได้สีเหลืองเลยค่ะ สามเลือกศูนย์ สี่อันเป็นสีม่วง สีม่วงมีอยู่เจ็ด ก็คือเจ็ดเลือกสี่ หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือ สิบชิ้นเลือกมาสี่ชิ้นนั่นเอง เห็นไหมคะ เราไม่ต้องท่องตัวฟังก์ชันความน่าจะเป็นซะทีเดียว คำนวณเลขออกมาค่ะ ได้หนึ่งส่วนหก ต่อไปลองดูข้อสอง ข้อสองบอกว่าอย่างมากสองอันเป็นสีเหลือง อย่างมากแปลว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นก็คือ x เป็นอะไรได้บ้างคะ เมื่อกี้เราแอบแจกแจงไว้แล้ว เป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง และเป็นสองนั่นเอง ซึ่งแอบเห็นนิดนึงว่าค่า x เนี่ยมันเป็นไปได้สี่ค่า อยากหาสามค่า ซึ่งเยอะใช่ไหมคะ เราก็หาตัวตรงข้าม เท่ากับหนึ่งลบความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับสามนั่นเอง ก็ไปแทนค่าออกมานะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งลบกับ x เท่ากับสาม แปลว่าได้สีเหลืองสาม ก็มีสามเลือกมาสาม เจ็ดก็เลือกมาหนึ่งให้ครบสี่ สิบเลือกสี่ คิดเลขตรงนี้ออกมาจะได้เป็นยี่สิบเก้าส่วนสามสิบ ตัวแปรสุ่มนี้เป็นตัวแปรสุ่มที่ไม่ต้องท่องค่าฟังก์ชันความน่าจะเป็นเขียนออกมาได้เลยค่ะ ทีนี้ลองดูตัวอย่างถัดไปอีกสักตัวอย่างหนึ่ง เป็นโหลค่ะ มีโหลอยู่ใบหนึ่ง มีลูกบอลสีฟ้าอยู่ สิบ ลูก สีเขียวอยู่ ยี่สิบ ลูก ข้อหนึ่งบอกว่าเราจะสุ่มหยิบลูกบอลขึ้นมา ห้า ลูกค่ะ หยิบแล้วไม่ใส่คืน ไม่ใส่คืนก็ให้คิดถึงความไม่อิสระต่อกัน พอไม่อิสระต่อกันปั๊บก็คิดถึง hypergeometric ให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีเขียว สอง ลูก เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากการให้ x แทนจำนวนลูกบอลสีเขียวค่ะ จำนวนลูกบอลสีเขียว หยิบออกมาไม่ใส่คืน เพราะฉะนั้นเป็น hypergeometric จะได้ว่า x เป็นการแจกแจงแบบ hypergeometric มีของอยู่ทั้งหมด สามสิบ ชิ้น หยิบออกมา ห้า ชิ้น เป็น success ก็คือเป็นสีเขียว ยี่สิบ ลูก ให้หาความน่าจะเป็นที่ได้ลูกบอลสีเขียว สอง ลูกค่ะ x เท่ากับ สอง ก็เขียนความน่าจะเป็นออกมา เขียวมี ยี่สิบ เลือกมา สอง ลูก เพราะฉะนั้นลูกที่เหลืออีกฟ้าอีก สิบ ลูกเนี่ย ก็หยิบมา สาม ทั้งหมดก็คือ สามสิบ เลือก ห้า ไปคิดเลขตรงนี้ออกมานะคะ จะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเก้าเก้าเก้าสาม ลองดูข้างล่างอีกนิดนึง ข้างล่างเนี่ยเป็นกรณีที่หยิบแล้วใส่คืน ถ้าหยิบแล้วใส่คืนเนี่ย การหยิบแต่ละครั้งจะเป็นอิสระต่อกัน ซึ่งตอนนี้เราหยิบ ห้า ลูก ในการหยิบแต่ละครั้งมีโอกาสเป็นไปได้สองแบบ ไม่เขียวก็ฟ้า อิสระต่อกันด้วย กลายเป็นไบโนเมียลแล้วค่ะคราวนี้ ให้ x แทนจำนวนลูกบอลสีเขียว ดังนั้นนะคะ x มีการแจกแจงแบบไบโนเมียล ทำการทดลองสุ่ม ห้า ครั้ง หยิบลูกบอลขึ้นมา ห้า ครั้งแบบใส่คืน ไบโนเมียลเนี่ย พารามิเตอร์เป็น เอ็น พี ใช่ไหมคะ n คือจำนวนครั้งที่ทดลอง n เป็น ห้า p ก็คือสัดส่วนของความสำเร็จ ตอนนี้ความสำเร็จก็คือสีเขียว สีเขียวมี ยี่สิบ ลูก ในบรรดาลูกบอลทั้งหมด สามสิบ ลูก p ก็เลยเป็น สองส่วนสาม หาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ สอง ยังจำของไบโนเมียลได้อยู่ไหมคะ ห้า เลือก สอง นะคะ แล้วก็เป็น p ก็คือ สองส่วนสาม ยกกำลัง สอง คูณอยู่กับ หนึ่งส่วนสาม ยกกำลัง สาม คิดเลขออกมาจะได้ประมาณ ศูนย์จุด หนึ่งหกสี่หกศูนย์เก้า ที่เขียนทศนิยมมายืดยาวแบบนี้ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าเราอยากจะให้เห็นว่าตัวเลขสองตัวนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากเลย เพราะฉะนั้นแบบที่ครูบอกเอาไว้ตอนต้นว่าตัว Hypergeometric เนี่ยคำนวณยาก เราอยากจะหาตัวแทนเขาสักตัวหนึ่งซึ่งคิดง่ายกว่าแล้วก็ใกล้เคียงด้วย ตัวนั้นก็คือการแจกแจงทวินามนั่นเอง แทนที่เราจะคำนวณตัวนี้ เราไปคำนวณตัวนี้แทน และแทนที่จะคำนวณตัวนี้เราไปหาตารางมาเป็นตัวช่วยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมาประมาณค่า Hypergeometric ด้วยทวินาม แต่จะต้องมีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ เงื่อนไขที่ทำให้สองตัวเนี้ยมีความใกล้กันจนสามารถแทนที่กันได้ นั่นก็คือ ตอนแรกเนี่ยเรามีของอยู่ทั้งหมด n ใหญ่ชิ้นใช่ไหมคะ เราสุ่มออกมา n ชิ้น ซึ่งการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่ใส่คืน แปลว่าในการสุ่มครั้งถัดไปเนี่ยจะมีผลกระทบแหละ แต่เมื่อไหร่ค่ะที่ n ตัวนี้เนี่ยเล็กมากๆ และ n ใหญ่ตัวนี้เนี่ยใหญ่มากๆ การหยิบของออกมาแค่นิดเดียวเนี่ยจะไม่ค่อยกระทบกับสัดส่วนความสำเร็จที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้การสุ่มแบบคืนที่กับการสุ่มแบบไม่คืนที่เนี่ยให้ค่าความน่าจะเป็นใกล้กัน ก็คือตัวอย่างที่แล้วนั่นเอง เราก็เลยจะประมาณตัว Hypergeometric ตัวนี้ค่ะ ด้วย Binomial นั่นเอง ซึ่งจะหาความน่าจะเป็นของ Binomial ได้ก็ต้องมีพารามิเตอร์สองตัว n กับ p n ตัวนี้ก็คือ n ตัวเดิมนั่นเองว่าสุ่มมากี่ครั้ง ส่วน p ก็คือสัดส่วนของความสำเร็จ เป็นอะไรไปไม่ได้เลย ก็นี่ไงมี success อยู่ k ในของ n ชิ้น เพราะฉะนั้นพารามิเตอร์ p ตัวนี้ก็คือ k ส่วน n นั่นเองค่ะ ทีนี้ต่อไปถ้าเราเจอตัวอย่างโจทย์ที่ n เยอะๆ n ใหญ่นะคะ มีความใหญ่ แล้วก็ n เล็กเนี่ยมีความเล็กมากเลยเมื่อเทียบกับ n ใหญ่ แทนที่เราเราจะคำนวณ hypergeometric เราจะไปคำนวณทวินามแทน ลองดูตัวอย่างกันค่ะ มีการออกเสียงนะคะของคนที่อยู่อาศัยในเมืองหมื่นคน พบว่า สี่พัน คนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการเก็บภาษีแบบใหม่ เราสุ่มผู้ออกเสียงออกมา สิบห้า คนนะคะ ถามความเห็นของเขา เวลาเราสุ่มคนออกมาหนึ่งคน จะเห็นว่าสัดส่วน สมมติว่าคนที่ได้เนี่ยเป็นคนที่เห็นด้วย เราจะได้ว่าสัดส่วนของคนที่เห็นด้วยในประชากรทั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ในข้อนี้เนี่ยมันถือว่าเปลี่ยนน้อยมาก เพราะว่าสุ่มออกมาแค่ สิบห้า คน เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเป็น hypergeometric และสามารถประมาณด้วยทวินามได้ เรามี x นะคะ เราจะให้ x แทนอะไรต้องดูจากโจทย์ จงหาความน่าจะเป็นที่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเราให้ x แทนจำนวนคนที่เห็นด้วย เป็นจำนวนคนที่เห็นด้วยในกลุ่ม สิบห้า คนนี้ค่ะ ที่สุ่มมา ในบรรดา สิบห้า คนที่สุ่มมา เราจะได้ว่าตัวแปรสุ่ม x ตัวนี้มีการแจกแจงแบบ hypergeometric พารามิเตอร์ สาม ตัวค่ะ n ใหญ่ หนึ่งหมื่น สุ่มมากี่คน สุ่มมา สิบห้า คน K กลุ่มที่เห็นด้วยมีกี่คน เขาบอกว่า สี่พัน ไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเห็นด้วยก็ หกพัน เราก็จะมีตัวฟังก์ชันความน่าจะเป็นของเขาอยู่นะคะ ทีนี้สังเกตว่า สิบห้า เนี่ยมันน้อยมากๆเลย เมื่อเทียบกับ หนึ่งหมื่น สิบห้า น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะประมาณตัวแปรสุ่ม x ตัวเนี้ยให้ไปเป็น binomial เป็นทวินามแทน พารามิเตอร์ก็คือ เอ็น พี n ก็คือ สิบห้า p ก็คือสัดส่วนความสำเร็จก็คือ หกพัน ในหมื่นนั่นเองค่ะ หก ศูนย์จุดหก นั่นเอง หรือว่าแอบทดไว้ข้างๆนะคะ p เท่ากับ k ส่วน n เท่ากับ หกพัน หารหมื่น ได้เป็น ศูนย์จุดหก นั่นเอง ทีนี้เขาให้หาความน่าจะเป็นที่อย่างมาก เจ็ด คน อย่างมาก เจ็ด แปลว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ด เราจะหาความน่าจะเป็นที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ด เราทำยังไงคะ เดิมเนี่ยเขาเป็นตัว hypergeometric เจ็ด พารามิเตอร์ หนึ่งหมื่น สิบห้า หกพัน จะขอประมาณตัวนี้นะคะด้วย binomial เจ็ด พารามิเตอร์ก็คือ สิบห้า และ ศูนย์จุดหก นั่นเอง จะหาตัวนี้ก็ไปเปิดตารางไปใช้ตัวโปรแกรม R ได้หมดเลยค่ะ ตัวเลขที่ออกมาจะได้เป็น ศูนย์จุดสองหนึ่งสามหนึ่ง นั่นเอง แทนที่จะไปคำนวณตัวยากๆตัวนี้ ซึ่งถ้าสมมติว่าเขียนออกมาเนี่ย ก็คือใน หกพัน คนเราเลือกมา x คน ใน สี่พัน คนเลือกออกมา สิบห้า ลบ x คน จากบรรดาคนทั้งหมด หมื่น คนเลือกออกมา สิบห้า คน ที่มีความซับซ้อนยุ่งยากนะคะ มาใช้ตัว ไบโนเมียล แทน นี่ก็คือความดีงามของ ไบโนเมียล เอาไปใช้หาค่าของ ไฮเปอร์จีโอเมตริก แทนได้ แต่อย่าลืมว่า n เล็กจะต้องเล็กมากๆเลย เมื่อเทียบกับ n ใหญ่นะคะ ถึงจะใช้ตัวนี้ได้ ก็จะจบ ไฮเปอร์จีโอเมตริก ไว้ตรงนี้ ต่อไปเนี่ยเราจะมาถึงตัวการแจกแจงสุดท้ายสำหรับตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องที่น่าสนใจ ชื่อว่าการแจกแจงแบบปัวซง เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันในการแจกแจงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ